สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับแหม รีวิวสุดหล่อ นะครับกำลังหนุ่มเลยนะครับนี่ก็ประมาณสักอ่าหกเดือนบวกๆแล้วนะฮะ แหมอยู่ดูแววกันมานะครับตัวกลมป้อมสั้นๆนะครับ short body นะหางเปิดหางบานๆนะครับแหมดูเครื่องดูเครื่อง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา <laughs> นะครับขาสั้นสั้นมากเลยนะฮะ อ่า รีวิวกันต่อมานี่มามา มามามา ฟอร์มใช้ได้ฟอร์มใช้ได้มา แหมน่ารักน่ารักแหมสั่งได้ <laughs> นานๆจะได้ออกมาทีนะมายืดเส้นยืดสายช่วงเช้าๆนะ อ่า ดูขาดูขาดูขาก่อน เชื่องนะครับผมแหม มามาคุยกันก่อนเร็ว กินอะไรเนี่ย <laughs> ก็ไก่ส่วนใหญ่นะถ้าออกมาเนี่ยจะหาจิกกินนะฮะจิกเม็ดทรงเม็ดทรายนะครับไม่กลัวไม่กลัวแต่กลืนนะ <laughs> นะครับอ่าโอเค ดูขาดูขาดูขา <laughs> นี่จะไปไหนล่ะแหม ขาสั้น สั้นมากเลยนะขาสั้นต่อเลย สั้นเลย let's go อันไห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 น โอเคนะครับผมไก่แจ้มูลิขอบคุณนะครับบ๊ายบาย